สวัสดีสาวก kavin ทุกคนทุกท่านด้วยเลยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับช่อง kavin นะครับผมวันนี้ผมนนท์ kavin ก็จะมาชี้แจงนะครับผมเรื่องช่อง kavin นะครับว่าจะทำในประมาณเดือนนี้แหละครับผมก็จะกลับมาทำช่องนี้แล้วนะครับผมก็ กราบขอโทษทุกคนจริงๆนะครับที่ว่าหายไปนานนะครับตั้งแต่2เดือนที่แล้วนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปมาก็มีปัญหาอะไรนิดหน่อยนะครับผมก็จะกลับมาทำช่องแล้วนะครับผมก็ฝากทุกคนติดตามช่อง kavin ด้วยนะครับผมก็จะกำลังจะกลับมาทำช่องใหม่นะครับมีคอนเทนต์อะไรมากมายที่จะให้ติดตามนะครับผมก็ใครที่กำลังอยู่ก็ฝากติดตามคลิปของช่องเราด้วยนะครับผมก็จะมีคอนเทนต์อะไรมากมายที่เข้ามานะครับผมแล้วก็จะมีไปถ่ายคลิปอะไรอีกเยอะแยะไปหมดนะครับก็ฝากทุกคนรอติดตามได้เลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาชี้แจงเรื่องนี้นะครับผมว่าจะกลับมาทำคลิปแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามาดูช่องนี้มากๆเลยนะครับผมขอบคุณจริงๆนะครับก็จะพยายามพัฒนาช่องนี้ให้ดีที่สุดนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาชี้แจงก่อนนะครับผมแล้วก็จะมาลงคลิปในอีกไม่กี่วันครับก็จะมาลงคลิปให้ทุกคนดูนะครับผมก็ถ้าใครชอบช่อง kavin อยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดคอมเมนต์แล้วก็กระดิ่งให้ช่อง kavin ด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ